สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดในค่ำคืนวันนี้ของผมครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง3คู่เลยครับไปดูเลยครับว่าเป็นทีมไหนบ้างทีมแรกครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมสาวบาร์เซโลนาไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างโรเซนการ์ดทีมจ่าฝูงครับของศึกฟุตบอลสวีเดนซึ่งคู่นี้เตะเวลาตี 3ตรงนะครับสำหรับทีมสาวบาร์เซโลนานะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ถือว่ายอดเยี่ยมโคตรๆไปเลยครับลงเล่นไป19นัดหลังสุดทุกรายการชนะคู่แข่งไป18นัดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับแล้วที่สำคัญครับสถิติในการเล่นในบ้านตัวเองนะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้เพราะว่า9นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะรวดทั้ง9นัดครับวันนี้ผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมอย่างโรเซนการ์ดผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยครับแพ้รวดมา3เกมติดดังนั้นเกมนี้ครับไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์ทีมสาวบาร์เซโลนาไปได้เลยครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เชียร์ทีมสาวบาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเบนฟิก้าซึ่งเกมคู่นี้เตะในเวลาตี 3เหมือนกันนะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับทีมสาวบาเยิร์นนี่ก็ผลงานดีนะครับ10เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป9นัดแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยนัดเดียวที่พวกเธอแพ้ครับก็คือแพ้กับทีมแกร่งอย่างบาร์เซโลนานะครับแต่ที่เหลือนี่ชนะรวดทั้งหมดครับเกมในบ้านนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับลงเล่นไป9นัดหลังสุดทุกรายการชนะรวดทั้ง9นัดนะครับก็ถือว่าเป็นยอดทีมอีกทีมนึงเลยนะครับในวงการบอลหญิงนะครับสำหรับทีมสาวบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบนฟิก้าซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ทำได้ดีเลยครับ9เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถิติ head to head ถ้าย้อนกลับไปดูครับทีมสาวบาเยิร์นครับไม่เคยพลาดท่าแพ้กับสาวเบนฟิก้าเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อพวกเธอเล่นในบ้านก็น่าจะสามารถเก็บ3แต้มในวันนี้ได้แหละครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็คือสาวอาร์เซนอลนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซูริกในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีสำหรับทีมสาวอาร์เซนอลนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับเล่นไป5นัดหลังสุดทุกรายการก็แพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่สำหรับทีมสาวอาร์เซนอลชุดนี้นะครับจุดเด่นของพวกเธออยู่ที่การเล่นเกมเยือนเลยครับเพราะว่า10นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการในการออกไปเยือนชนะคู่แข่งไป9แล้วก็เสมอ1ไม่แพ้กับใครเลยนะครับเกมเยือนถือว่าดีสุดๆวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างซูริกผลงานช่วงหลังนี้กำลังแย่เลยครับ2เกมหลังสุดแพ้รวดมาแล้วก็โดนคู่แข่งยิงไปถึง9ลูกเล่นในบ้านนะครับ3เกมหลังสุดก็แพ้ไป2นัดด้วยดังนั้นเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าสาวอาร์เซนอลนะครับน่าจะบุกไปชนะทีมอย่างซูริกได้ไม่ยากเลยครับเกมนี้เชียร์สาวอาร์เซนอลไปได้เลยครับเอาละครับในวันนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผู้หญิงครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์บาร์เซโลนาบาเยิร์นแล้วก็ปิดท้ายที่อาร์เซนอลนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ